สวัสดีค่ะ การเดินทางไปฟังการสัมมนาของอาจารย์ศตพลจันทรงค์ที่ บี ซี Event นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ปากซอยทางเข้าวัดบางปิ้ง จะเห็นได้ว่าจะมีป้ายเขียนว่าทางเข้าโรงแรมฮาร์กอินอยู่ทั้งสองฝั่งของปากซอย บริเวณทางเข้านี้ถ้าวิ่งมาจากถนนศรีนครินทร์ผ่านซีคอนสแควร์ก็จะผ่านพวกแมคโคร บิ๊กซี ฟู้ดแลนด์ จนกระทั่งเลยแยกของเอ่อช่วงถนนกาญจนาภิเษกมาประมาณ สิบ เมตร ก็จะถึงปากซอยทางเข้าวัดบางปิ้งนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าซอย เมื่อเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะเจอทางแยกให้เลือกเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวาแล้วให้ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านสวนอาหารระเบียงน้ำ นี่นะคะ จะเป็นตัวรีสอร์ทด้วย เป็นสวนอาหารด้วย จากนั้นตรงต่อเข้าไปอีก จนกระทั่งเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ด้านบนจะเป็นป้ายเขียนว่าวัดบางปิ้ง ตรงนี้คือทางเข้านะคะ ให้เลี้ยวซ้าย เข้าไปในซอย จากนั้นตรงต่อไปเรื่อยๆ ซ้ายมือสังเกตว่าจะเห็นมีลักษณะเหมือนโกดังนะคะ เราก็จะเห็นป้ายเขียนว่า บี ซี Warehouse พอเจอป้าย บี ซี Warehouse นี้ ด้านซ้ายมือ ด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนคลองบางปิ้ง กำแพงสีส้มๆนี้นะคะ ถัดจากนั้นก็จะเป็นกำแพงสีเหลืองตรงนี้จะเป็นตัววัดนะคะ วัดอยู่ขวา ทางเข้าที่สัมมนาอยู่ด้านซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยนี้ ตรงเข้ามาประมาณสักร้อยเมตรนะคะ ก็คือสุดทางเลยนะคะ ก็จะเจอสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ เลี้ยวขวาเข้าลานจอดรถนี้เลยค่ะ ถ้าใครเอารถมาก็จอดรถที่ลานนี้เลยนะคะ